Zombie Apocalypse.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องเก่งแคทเกมนะ วันนี้เราจะมารีวิวดาบทั้งหมดในเกมนี้นะ ส่วนน้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ยเขาช่วยผมหาผลบิ๊กมัมนี่ผลเนี้ยเขาเขามา on เซิร์ฟแล้วช่วยผมหาผลบิ๊กมัมก็ได้มาแล้วน้องคนนี้เลยให้เขามาออกคลิปด้วย <laughs> เดี๋ยวบอกน้องเขาก่อนเขาอยากอัดเขาอยากออกคลิปไง <laughs> นี่นะอ่าส่วนวันนี้เราจะมารีวิวดาบ ย้ำนะครับว่าดาบที่ผมจะมารีวิวเนี่ยเป็นของสายฟรีทั้งหมดนะ คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเติมหรือไม่เติมก็สามารถหาดาบนี้ได้นะสำหรับการรีวิวครั้งนี้ผมจะใช้เป็น เป็น stat level max ทั้งหมดนะเพราะตอนนี้มันผมผมเล่น max มาตั้งนานแล้วนี้ก่อนจะได้ภาพมันจะได้ดูดูง่ายๆมาดาบแรกเนี่ยอ่าสามารถหาซื้อได้ที่อ่าตรงนี้เป็นดาบเดียวในเกมตอนนี้นะ ที่สามารถซื้อได้ ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นเบรีอ่าจะได้จะได้เป็นดาบคาตานะสีขาวอันนี้สวยๆหล่อเท่ต่อ โดยดาบคาตานะอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือแอดมินเนี่ยอันนึงผมว่าเสียงเกมดังไป โอเค อ่าเนี่ยน้องเขาช่วยรีวิว <laughs> โดยถ้าไม่ว่าจะใส่ฮาคิเนี่ยนะ หรือไม่ใส่ฮาคิ damage จะอยู่ที่หกสิบหกร้อยสองเท่ากันเนี่ย ถึงจะใส่ก็หกร้อยสองเห็นไหมเราสามารถตีศพได้ โอเคดาบต่อไปเราจะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาสอนหาดาบสองอันนี้ด้วย เป็นอ่าดาบอันนี้ drop จากบอสลิงนะ ดาบนี้ชื่อว่า Super White Blade skill เนี่ยมีอยู่ในแต่ในโทรศัพท์มันยังไม่เข้ามานะอ่า damage แบบไม่ใส่ฮาคิก่อน อยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดห้าเอาใหม่แป๊บนึงนะอันนี้เห็นไหมเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดห้าถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็กลับไปกอเองเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดห้านี่เอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดห้าเออใช่ไหมเนี่ย เออเจ็ดห้าสองจุดห้าใส่ฮาคิใส่ฮาคิจะอยู่ที่อ่าหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามใช่ไหมอ่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งพันสามหนึ่งพันห้าสิบสามหนึ่งพันห้าสิบสาม damage สำหรับการใส่ฮาคิโอเค ดาบต่อไป Red Blade Red นี้เป็นดาบที่เป็นดาบที่ drop จากแชงคูดนะ ทุกคนน่าจะรู้จักในชื่อของอ่าเซเบอร์เซเบอร์แดงเออเซเบอร์แดง ถามว่าทำไมต้องมีเรียกชื่อ เพราะมันมีเซเบอร์ขาวอยู่คืออันนี้ แต่อันเนี้ยมันเป็นดาบเติมผมจะไม่ผมจะไม่เอามารีวิวนะรอผมมีดาบเติมครบก่อนถึงจะเอามารีวิวโอเคไหม มา โดยดาบเออเออคาตานะเนี่ยมี skill นะ skill X เนี่ยจะปล่อยเป็นจะพุ่งมาอย่างนี้เป็นการตัดผ่า damage damage อ่าเท่าเท่า damage ฟันครับเท่า damage เออคือหกร้อย หกร้อยสองแล้วก็มี skill ไปขึ้นอย่างนี้หกร้อยสองเท่ากันไม่จะใส่ฮาคิไม่ใส่ฮาคินะ ต่อไปดาบดาบ White Blade มี skill นะแต่ไม่ได้นั่นอ่า White Red Blade Red Blade เนี่ยอ่าโจมตีปกติไม่ใส่ฮาคิจะอยู่ที่เก้าร้อยสองครับ เก้าร้อยสามเอออยู่ที่เก้าร้อยสามนะ แบบเนี่ย เนี่ยเก้าร้อยสามไม่ใส่ฮาคิส่วนถ้าเกิดใส่ฮาคิเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ จุดอะไรเราไม่ต้องไปดูหรอกหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่เพราะจุดบางครั้งมันไม่เท่ากันนะ เนี่ยหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่หรือสี่สิบห้าดูดีๆก่อน นึงนะขยายก่อน อ่ะถูกแล้วแหละถูกแล้วแหละหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ส่วน skill เนี่ยจะมี skill X จะเป็นการพุ่งไปแล้วปล่อยขึ้นดาบสำหรับใส่ฮาคิอยู่ที่สามร้อย สามร้อยสามสิบแปดเออประมาณนั้นถ้าเกิดไม่ใส่ฮาคิเนี่ยอ่าจะอยู่ที่ เอา skill cooldown แป๊บ แป๊บนึงนะ โอเคได้ละ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับไม่ใส่ฮาคิ ส่วนต่อไปเป็น skill Z เป็น skill ปล่อยขึ้นดาบโคกว้างมากครับนี่กว้างมาก อ่า skill สำหรับ skill Z เนี่ยจะเท่ากับจะเท่ากับกับ damage ของการฟันนะก็คือเก้าร้อยสามสำหรับไม่ใส่ฮาคิ ส่วนใส่ฮาคิก็ก็จะอยู่ที่อ่าหนึ่งพันหนึ่งพันอุ้ย หนึ่งพันสามร้อยเนี่ยแหละประมาณนั้นครับ สุย่าเดี๋ยวเราจะพาไป ผมพูดเร็วไปนิดนึงนะถ้าเกิดใครฟังไม่ทันนี่ก็กดกอกลับไปดูไม่ก็กดลดความเร็วในการเล่นได้ ต่อไปเราจะพาไป ไปหา ไม่ใช่หาสิไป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 ดูวิธีว่าจะเอามายังไงนะครับไอ้ดาบพวกนี้ โอเค ตอนนี้ใครมีผลลงน้ำเจ็บแล้วนะอัปเดตใหม่แล้วก็เขามีอัปเดตหมอกมาด้วยตอนแรกนะแต่ผมให้เดี๋ยวเอสให้เอสเขาออกไปเพราะว่า มันมองตอนแรกมึงเชื่อไหมตอนแรกอะมองไม่เห็นเกาะเลย ถ้ามีหมอกอะมองไม่เห็นเกาะเลยครับ มาเราไปกัน ถ้าเกิดอันนี้เป็นที่หาดาบดาบนี้นะครับดาบอ่า Super White Blade เอามาจากความจริงมันคือโยงลูกขาวนั่นแหละแต่ว่าผมก็เรียกตามชื่อชื่อที่เขาเอสเขาตั้งมาดีกว่าแต่ความจริงเขาเรียกโยงลูกขาวโยงลูกขาวนั่นแหละ rate drop ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีการันตีนะแต่ผมตีสามตัวได้เลยนะ จริงๆ แต่ผมตีเกือบสองร้อยตัวไอไอแชงอะแป๊บนึงผมอันเนี้ยมามา ฟังกันก่อน เนี่ยถ้าเกิดเรามาจากเรามาจากเกาะเกาะแรกนะครับ เราจะมาโผล่ที่หลังเกาะ อ่า เราจะมาโผล่ที่หลังเกาะเลย โดยหลังเกาะเนี่ยจะมีอ่าบอสชื่อว่าคิงมังกี้อยู่ ให้เรามารับ quest quest เนี่ยจะรับไม่รับก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้รับนะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับ rate drop กับ quest อะคือแบบมันจะได้ได้ของด้วยไง เนี่ยเราเราเราก็ตีมังกี้ให้มันตายไปเรื่อยๆนะครับ rate drop ที่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ตีไม่ยาก ตีไม่ยากมังลิงตีไม่ยาก เนี่ย แค่แบบคุณต้องก็จริง ก็จริงมันไม่ได้มันมันต้องตามเรานะ แต่ว่า อ่า มัน bug มันมันไปตามมันไปตามน้องเขา แต่มันตีสำหรับคนที่แบบเวลเวลสูงๆแล้วอะตีไม่ยากหรอก ผมแนะนำนะว่าให้ฟาผมเคยพูดไปแล้วในในคลิปสอนฟาร์มให้ฟาร์มเกาะนี้ยันเวลตันไปเลย เฉพาะตอนนี้นะเวลสามร้อยบวก อ่ะโอเคได้ quest ละช่างมัน อันนี้มันมันไม่ drop อันนี้อันนี้ไม่ไม่ต้องงงนะน้องก็ทำอะไรก็ทำ bug อยู่ถ้าเกิดไปรับ quest ตรงเนี้ยไปรับ quest ตรงเนี้ยแล้วมาแล้วมาตีอ่ะตีศพมันก็จะได้ quest เหมือนกันไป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 ต่อ อย่าอ่าพองั้นเนี่ยเอามาจากท้ายเกาะใช่ไหมเราก็เดินมาข้างหน้า มาหน้าเกาะลิง เพื่อที่ว่าเราจะไปเกาะแช้งกันนะครับ ไป คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะที่ผมใส่ปกคลิปอะ <laughs> น่าจะเป็นคลิปแรกเลยที่ใส่ อย่าตายนะมันจะบักบักนิดนึงนะระบบน้ำเนี่ย หนึ่ง โอเคไปกันไปเกาะแช้งกัน เกาะแช้ง rate drop ของ rate drop ของตัวแชงคูดเนี่ย อ่าจะ drop ดาบนี้ครับอ่า red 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 blade red blade เนี่ยอ่า rate drop อยู่ที่ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าแอดมินเขาเอา rate ไหนกันแน่แต่ผมแนะนำเลยนะจากอันนี้จากใจเลย ให้ตีให้ตีลิงก่อน ทำไมเพราะว่าถึงลิงมัน drop ห้าใช่ไหมแต่มันตีง่ายกว่าเข้าใจไหมคือถ้าเกิดเรามัวเอาคาตานะเนี่ย มาตีแชงอ่ะเป็นชาติครับกว่าจะตาย เพราะว่าคาตานะเนี่ย damage มันไม่มีมันไม่มี damage เสริมของฮาคิเข้าใจไหมคาตานะเนี่ยมันไม่มี damage เสริมของฮาคิ มามามา set spawn เนี่ยผมแนะนำนะว่าอย่าตายดีกว่าเพราะว่า มันไม่ค่อยแน่นอนครับเกมเนี้ยตัว set spawn ผมอยากให้แอดเขาทำเป็นแบบเป็น เอ็น พี ซี ให้กดปุ่มเซตมากกว่า สำหรับใครที่แบบมาขอผมเล่นด้วยอ่ะไม่ใช่ผมไม่อยากให้กันนะแต่เพื่อนมันเต็มไว้ไว้ผมแบบไปไล่งบเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดรับแอดนะ อ่าถ้าเกิด อ่าอัปเดตต่อไปเนี่ยเขาจะเพิ่มผลแสงเข้ามานะเป็นผลแสงแล้วก็ อ่า level max เพิ่ม level max เป็นห้าร้อยถ้าเกิดเขาอัปเดตเพิ่ม level max เป็นห้าร้อยมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูนะ โอเคผมจะไม่ใช่มารีวิวให้ดูสิผมจะมา live stream เล่นตั้งแต่เลเวลสามร้อยไปยัน max ห้าร้อยนะครับสามารถมาดูกันได้มาอันนี้ผมมาตีแชงก่อน นี่นะโอกาส drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีฮาคิราชันนะครับระวัง skill โคตรทุเรศครับผมบอกเลย bug ได้ด้วยถ้าเกิดใครโดนมันจะ bug แบบขยับตัวไม่ได้ครับ ตอนนี้ผม bug ไปละ bug แบบใช้ skill Z ไม่ได้ตอนเนี้ย ยังรอแอดเขาแก้ก่อน มันก็ตีเนี่ยเห็นไหมสองสามทีแชงก็จะตายก็ใช้ดาบแชงเนี่ย โอ้ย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  ได้อยู่นี่ได้อยู่ โอเคประมาณนี้นะ งั้น อันนี้เป็นดาบไวเบดนะแต่ว่าผมจะไม่รีวิวให้ดูเพราะว่ามันเป็นดาบสายฟรีนะ งั้นไว้แค่นี้แหละไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะเก่งแคทเกมแล้วก็ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะบ๊ายบาย ไปละ